สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะวันนี้ครูจะมาอธิบายเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับสมบัติของการบวกและการคูณจำนวนเต็มนะคะ โดยจุดประสงค์ของการเรียนในวันนี้ก็คือนักเรียนจะต้องสามารถอธิบายเกี่ยวกับสมบัติของจำนวนเต็มได้นะคะ แล้วก็สามารถนำมานำสมบัติของจำนวนเต็มมาใช้ประโยชน์ได้นะคะ เรามาดูว่าสมบัติของจำนวนเต็มมีอะไรบ้างนะคะ อันแรกก็จะเป็น สมบัติของการสลับที่นะคะ ถ้า A และ B แทนจำนวนใดๆแล้ว A บวกกับ B จะเท่ากับ B บวกกับ A สมบัตินี้เราเรียกว่าสมบัติของการสลับที่สำหรับการบวกนะคะ และถ้า A และ B เป็นจำนวนใดๆแล้ว A คูณกับ B จะเท่ากับ B คูณกับ A อันนี้เป็นสมบัติการสลับที่สำหรับการคูณนะคะ เรามาดูตัวอย่าง ตัวอย่างสมบัติการสลับที่นะคะของการบวกเห็นไหมคะสิบสองบวกกับสิบ ซึ่งจะเท่ากับยี่สิบสองนะคะก็จะเท่ากับสิบบวกสิบสอง อันนี้ก็เมื่อบวกกันแล้วก็จะเท่ากับยี่สิบสองเหมือนกันนะคะวิธีการสังเกตว่าเป็นสม สมบัติของการสลับที่หรือไม่ก็คือดูที่ตำแหน่งของตัวเลขนะทั้งสองนะคะจะมีการเปลี่ยน ตัวเลขเดิมแต่เปลี่ยนตำแหน่งนะคะการคูณก็เช่นกันเห็นไหมคะ สิบสองคูณสิบจะเท่ากับสิบคูณสิบสองนะคะ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยเมื่อคูณกันเสร็จได้ผลลัพธ์จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะตำแหน่งของตัวเลขเปลี่ยนเขาก็เลยเรียกกันว่า สมบัติของการสลับที่นะคะ อีกสมบัติหนึ่งสมบัติที่สองก็คือเป็นสมบัติของการเปลี่ยนหมู่ การเปลี่ยนหมู่ จะเกิดขึ้นในกรณีที่มีตัวเลขตั้งแต่สามจำนวนขึ้นไปนะคะ เช่นถ้า A B และ C แทนจำนวนเต็มใดๆแล้ว วงเล็บเปิด A บวก B วงเล็บปิด บวก C จะเท่ากับ A บวกวงเล็บเปิด B บวก C วงเล็บปิด สมบัตินี้เขาเรียกว่าสมบัติการเปลี่ยนหมู่สำหรับการบวกนะคะ ส่วนการคูณก็เช่นกันนะคะ วงเล็บเปิด A คูณ B วงเล็บปิดคูณ C เท่ากับ A คูณวงเล็บเปิด B คูณ C วงเล็บปิดนะคะ เมื่อเราสังเกตดูเราจะเห็นว่าตำแหน่งของตัวเลขนะคะทั้งการบวกและการคูณเนี่ย ตำแหน่งของตัวเลขจะอยู่ที่เดิมแต่ที่เปลี่ยนหมู่ก็คือวงเล็บนะคะ วงเล็บจะเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนหมู่เปลี่ยนเปลี่ยนตำแหน่ง แต่ตัวเลขอยู่ที่ตำแหน่งเดิมวิธีการสังเกตนะคะอันนี้เขาเรียก การเปลี่ยนหมู่นะคะ ต่อไป มาดูตัวอย่างเห็นไหมคะ สิบสอง วงเล็บเปิด สิบสอง บวก สิบ วงเล็บปิด บวก ห้า จะเท่ากับ สิบสอง บวก วงเล็บเปิด สิบ บวก ห้า วงเล็บปิด เห็นไหมคะ วงเล็บเปลี่ยน เปลี่ยนที่นะคะ แต่ว่าตัวเลขยังอยู่ที่เดิมนะคะ การคูณก็เช่นกัน อันนี้เขาเรียกว่าสมบัติของการเปลี่ยนหมู่ ซึ่งผลลัพธ์ของทั้งสองเนี่ยจะเท่ากันนะคะ สองฝั่งนี้จะเท่ากัน ทั้งการคูณและการบวก ต่อไปมาดูสมบัติของการแจกแจง ลักษณะการแจกแจงนะคะ เขาก็สมมติว่าถ้า A B และ C เป็นจำนวนเต็มใดๆ แล้ว A คูณวงเล็บเปิด B บวก C วงเล็บปิด จะเท่ากับ A วงเล็บเปิด A คูณ B วงเล็บปิด บวกกับวงเล็บเปิด A คูณ C วงเล็บปิด วิธีการสังเกตนะคะ ในลักษณะการแจกแจงจะมีการคูณแล้วก็การบวกด้วยนะคะ ซึ่งลักษณะนี้เขาจะเริ่มต้นจาก A คูณกับ B นะคะ เราก็จะได้ฝั่งนี้ก็จะเป็นวงเล็บ A คูณ B เห็นไหมคะ หลังจากนั้นเราเอาเครื่องหมายบวกมาไว้ข้างนอกนะคะ แล้วก็เอา A คูณกับ C นะคะ ก็จะได้เป็นลักษณะนี้ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะ อันนี้ตัวอย่าง สาม คูณวงเล็บ ห้า บวก สิบ วงเล็บปิดเท่ากับ เห็นไหมคะ เขาก็เอาอันแรกก็เอา สาม คูณกับ ห้า นี่เป็นวงเล็บแรกนะคะ แล้วก็เอาบวกมาบวกกับ สาม คูณกับ สิบ ซึ่งผลลัพธ์ของทั้งสองฝั่งเนี่ยจะเท่ากับ สี่สิบห้า เหมือนกันเลยนะคะ ลักษณะนี้เขาเรียกการแจกแจงนะคะ อ่า อีกสมบัติหนึ่ง อันนี้สมบัติของหนึ่งนะคะ หนึ่งเนี่ยทำอะไรได้บ้าง ถ้าหนึ่งไปคูณกับจำนวนใดๆนะคะ หนึ่งคูณ A ก็จะเท่ากับ A คูณหนึ่ง หรือเท่ากับ A นะคะ หนึ่งคูณจำนวนใดๆก็จะเท่ากับจำนวนนั้นแหละนะคะ วิธีการคิดนะคะ ถ้า A แทนจำนวนใดแล้วหารด้วยหนึ่งก็จะเท่ากับ A เหมือนกันนะคะ อันนี้สมบัติของศูนย์ A คูณศูนย์จะเท่ากับศูนย์คูณ A เท่ากับ A อ๋อ อันนี้ A A บวกศูนย์นะคะ เท่ากับศูนย์บวก A จะเท่ากับ A นะคะ แต่ถ้า A แทนจำนวนใดๆแล้วนำมานำศูนย์มาคูณ ศูนย์คูณจำนวนใดๆก็จะเท่ากับศูนย์เสมอนะคะ ส่วนตัวหารเหมือนกันก็เหมือนกันนะคะ ศูนย์หารด้วย A จะเท่ากับศูนย์ แต่ A ส่วนศูนย์นี้ไม่มีนะคะ แต่ถ้า A หาร A จะเท่ากับหนึ่ง ครูก็อธิบายเพิ่มเติมเพียงแค่นี้นะคะ ขอให้นักเรียนโชคดีกับการทำแบบทดสอบเรื่องสมบัติของจำนวนเต็มนะคะ สวัสดีค่ะ